10:12 น.สวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ พฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม 2568 นะครับก็อยู่ด้วยกัน 10 โมงถึง 11 โมงนะฮะทาง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz นะครับอยู่กับผมณัฐพงศ์ธีรภัทรานนท์นะครับ ข่าวสารต่างๆวันนี้จริงๆ หลายเรื่องนะก็รอความชัดเจนนะผมต้องใช้คำนี้นะครับแม้ว่าก็จะมีบางเรื่องที่มันมีการอัปเดตอย่าง ใครที่ติดตามนะโดยเฉพาะ เมื่อวานเนี้ยเรื่องของการประชุมวิสามัญของทางดุสิตธานีเนี่ยนะครับก็ มีผลเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่าผลที่จะบังคับจริงเนี่ยเข้าใจว่าทางการประชุมในเดือน กันยายนเนี่ยเขาจะรับรองมติอีกทีหนึ่งนะซึ่งเป็นประชุมสามัญเนี่ยอันนั้นน่ะถึงจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่าข่าวสารก็ไปกันเรียกว่า คืบหน้าไปพอสมควรนะฮะเรื่องของการปรับเปลี่ยนในส่วนของผู้บริหาร ของทางดุสิตธานีเนี่ยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ค่อยๆติดตามแล้วกันนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนกรณีที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงองค์กรโครงสร้างของผู้บริหารของเขานะครับ ส่วนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะดูซะหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้มันรอความชัดเจนจริงๆความชัดเจนคืออยู่ที่วันพรุ่งนี้นะ29 สิงหาคมเนี่ยนะครับ ดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะเดี๋ยวดูสักนิดหนึ่ง 1,249.97 จุดนะครับบวกมา 1.94 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย 5,076 ล้านบาทเดลต้าอันดับ1นะอันนี้ปรับตัวลดลง1บาทนะครับตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่153บาทปตท.สผ.บวกมา2บาทนะครับตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่113บาท50สตางค์กสิกรไทยบวก2บาทนะครับเคลื่อนไหวอยู่ที่165บาท50สตางค์ธนาคารกรุงเทพบวกมาบาท50สตางค์นะครับตอนนี้อยู่ที่155บาทแล้วก็ธนาคารกรุงไทยนะบวกมา30สตางค์อยู่ที่24บาท70สตางค์นะถ้าดูอย่างนี้ก็กลุ่มแบงค์นี่อันดับ3อันดับ4อันดับ5นะฮะ ส่วนทางทองนี่ในตลาดโลกราคาสูงนะ 3,388 เหรียญตอนนี้ทำให้ราคาทองบ้านเรานะครับ ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ 51,850 บาทขายออกที่ 51,950 บาทรูปพรรณนะขายออกอยู่ที่ 52,750 บาทนะครับวันนี้ปรับราคา2ครั้งนะสำหรับราคาทองนะแต่ว่าที่ผมบอกไปก็คือตัวเลขล่าสุดนะครับส่วนความชัดเจนวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวดูซะหน่อยนะท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ย ถ้าดูจากทางรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคุณสมคิดเชื้อคงเนี่ยก็บอกนะบอกว่าพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาทำเนียบรัฐบาลในวันตัดสินนะช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาท่ามกลางรัฐมนตรีที่จะร่วมฟังคำวินิจฉัยด้วยนะจากนั้นช่วงบ่าย 3-4 โมงเย็นเนี่ยสสจากพรรคเพื่อไทยนี่สสเขาจะมารวมกันก่อนและหลังจากนั้นก็จะไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะบอกว่าจะแวะไปให้กำลังใจไม่ว่าผลจะออกมาเป็นบวกหรือลบอันนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่จะมาให้กำลังใจนะครับอ่ะอันนี้ก็ เป็นอัปเดตส่วนเข้าใจว่าถ้าฟังอย่างนี้ก็คือหมายความว่าก็นายกรัฐมนตรีอาจจะไม่ได้เดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองนะแต่ว่าจะฟังคำตัดสิน ที่ทำเนียบรัฐบาลนะก็ ให้คนอื่นไปแทนได้อันนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็จะส่งตัวแทนเข้าฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญพรุ่งนี้ศาลก็จะอ่านคำวินิจฉัยตอนบ่าย 3นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่ทุกคนรออยู่นะถามว่าเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจไหม ก็ต้องบอกว่าเกี่ยวพันเชื่อมโยงนะเพราะมันเป็นเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองผลไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงเป็นบวกเป็นลบ นะฮะอันนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของความเชื่อมั่นด้วยเหมือนกันนะครับ เรื่องอื่นๆเนี่ย เท่าที่ดูนะตอนนี้ต้องบอกว่า นอกจากเทน้ำหนักไปที่ข่าวสารการเมืองเนี่ยนะครับ อย่างอื่น ก็เป็นความมั่นคง ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงเพราะว่าการประชุมของ RBC ของกองทัพภาคที่2นะกับภูมิภาค ทหารของทางกัมพูชาเนี่ย เขาประชุมเมื่อวานนี้แล้วก็มีข้อกำหนดหรือว่าข้อตกลงออกมา11ข้อนะฮะแต่ว่ามันก็มีบางเงื่อนไข ที่ ยังต้องไปคุยกันต่อ คืออย่างเรื่องของการจัดการเรื่องทุ่นระเบิดนะเรื่องของการปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะแล้วก็รวมถึงการตอบสนองต่อการประท้วงในการกำหนดระยะเวลาให้ดำเนินการอะไรต่างๆนานาที่เป็นเอกสารแล้วก็ส่งประท้วงกันแล้วก็ให้บอกให้เร่งดำเนินการภายในเท่านั้นเท่านี้เนี่ย ทางกัมพูชานะทาง RBC ของกัมพูชาเนี่ยเขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของนโยบาย ซึ่งคงจะต้องไปคุยในระดับ GBC นี่คือระดับของกลาโหมนะส่วน JBC ซึ่งเป็นระดับต่างประเทศอันนี้ของรัฐมนตรีต่างประเทศอันนี้สูงสุดนะครับเรื่องของการจัดสรรพื้นที่หลักคงหลักเขตอยู่ข้างบนเลยอยู่ที่ JBC นะความมั่นคงเนี่ยขยับมาในเรื่องของ GBC แล้วก็ RBC นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่าย 3:30 น.นะกับชุดลาดตระเวนของทหารไทยนะก็ไป เหยียบ ทุ่นระเบิดนะแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยท่านหนึ่งนะ ได้รับบาดเจ็บนะขาก็ มีปัญหาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งที่6นะ เป็นครั้งที่6แล้ว นะซึ่งที่เกี่ยวข้องกับข่าวเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ยในพื้นที่ที่ลาดตระเวนเนี่ยนะครับอันนี้ก็ เห็นใจจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยากจะให้ปัญหาเนี่ยมันคลี่คลายนะจะยังไงก็ตามทีละแต่อยากให้มันคลี่คลายนะเพราะว่าเรื่องของความบาดเจ็บความสูญเสียเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ว่ากันนะส่วนเศรษฐกิจวันนี้2ช่วงรายการ ช่วงแรกนะชื่อว่าเจาะเศรษฐกิจ เดี๋ยวจะคุยกับทางเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยซะหน่อย ลองไปดูสักนิดนึงครับ คือบางทีเราพูดถึง เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย แน่นอนอ่ะเราอยู่ประเทศไทยเราเป็นคนไทยเราก็ต้องโฟกัสเศรษฐกิจบ้านเราเป็นหลัก ถูกไหมฮะ แต่ว่าขณะเดียวกันอ่ะเวลาที่เราโฟกัสเศรษฐกิจบ้านเราอ่ะเราก็อาจจะละเลยเศรษฐกิจเพื่อนบ้านโดยเฉพาะที่เป็นคู่ค้าและก็คู่แข่งที่สำคัญ คุณผู้ฟังอย่าลืมนะครับเราไม่ได้อยู่คนเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้อยู่คนเดียวในอาเซียนเราก็มีคู่แข่งที่สำคัญในอาเซียนบางครั้งเราก็ไปคุยกับนักวิจัยที่พูดถึงเรื่องของเวียดนามเวียดนามเป็นยังไงมีปัญหาตรงไหนเราก็จะได้รู้เขารู้เรานะฮะอย่างน้อย คุณผู้ฟังที่เป็นคอเศรษฐกิจเนี่ยนะแล้วก็ทำเป็นผู้ประกอบการต่างๆอาจจะได้แง่คิดมีการปรับตัว จากข้อมูลนี่แหละ ที่คุยกันเพิ่มเติม วันนี้จะขยับมาอีกที่หนึ่งจะคุยของอินโดนีเซียหน่อยอินโดนีเซียก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นตลาดใหญ่มาก แล้วอินโดนีเซียเนี่ย ถ้าแข่งกับไทยที่ผมเห็นชัดๆเลยเนี่ย อุตสาหกรรมยานยนต์ มีรถหลายรุ่นนะครับ ที่ผลิตที่อินโดนีเซีย แล้วก็ส่งมาขายที่ประเทศไทย ไม่ใช่ไทยเป็นฐานการผลิตนะโตโยต้าหลายรุ่นส่งมาจากอินโดนีเซียทั้งนั้นนะอินโนวาเนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าบ้านเรายังเป็นรายผลิตอินโนวาหรือเปล่านะแต่ว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาผลิตอินโนวามาขายบ้านเราเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะไอ้พวกเนี้ยมันแข่งขันกันแล้วก็คือผลิตเพื่อส่งออก ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าตลาดมันมีการแย่งกันถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคนละ segment อะไรก็สุดแท้แต่ละแต่ว่ามันก็ส่งผลต่อการตัดสินใจ ของคนที่เขาต้องการจะซื้อ อันเนี้ย เราก็เลยอยากรู้ว่าสถานการณ์ของอินโดนีเซียเป็นยังไงล่าสุดได้ยินว่าปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีกแล้ว ถ้าลงอย่างนี้ก็หมายความว่ามันจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอะถูกไหมฮะต้นทุนของเขาก็ต้องลดลงมันจะส่งผลยังไงแล้วการค้าการขายของเขาจะเป็นยังไงจะมีความสัมพันธ์แล้วก็ความเชื่อมโยงมาถึงบ้านเรายังไงเดี๋ยวช่วงแรกได้คุยกันนะครับช่วงที่2ฮะช่วงที่2ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินอันนี้เราเจอกันทุกวันพฤหัสนะเดี๋ยวจะคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะอันนี้เราคุยกันหลายครั้งแต่ว่าทุกครั้งก็จะมีประโยชน์มากนะวันนี้จะคุยเรื่องของใครที่คิดจะก่อหนี้ก่อนที่จะก่อหนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันควรจะมีหลักไหมไม่ใช่ว่าโอ้โหเนี่ยอยากซื้อรถ ตังก็ไม่มีอยากซื้อปุ๊บเอาเลยเข้าแบงค์เลยหาเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องใช่ไหมหลักคิดอาจจะไม่ถูกอยากจะ ไปเที่ยวแทนที่จะเก็บสตังค์ไปเที่ยวแต่ว่าเห็นโปรโมชั่นโอ้ยรูดปื๊ดผ่อน10 เดือนไปเที่ยวก่อน อันนี้มันควรไหม เนี่ยฮะอยากรู้ว่าหลักคิด เรื่องพวกนี้เป็นยังไงโอเคแหละบางคนอาจจะมองไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมองบอกว่าอ้าวก็โอกาสมาถึงเว้ย <laughs> ยังไงก็ต้องไปก่อนเดี๋ยวค่อยๆทำงานใช้หนี้ไปก็ได้อันนี้ก็ สุดแท้แต่ เราให้ นักที่เขาวางแผนการเงินเนี่ยลองมา ดูให้เราซะหน่อยโฟกัสหรือว่าซูมเข้าไปสักนิดหนึ่งว่าไอ้สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นสิ่งที่ควรทำเนี่ยมันเป็นอย่างไรเพราะบางทีเราใช้จ่ายไป ไม่ห่วงอนาคตข้างหน้านะครับช่วงที่2เดี๋ยวได้คุยกันนะส่วนทางธนาคารออมสินเขาก็นำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินนะครับย้ายบ้านมาอยู่กับออมสินจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงเงินเก็บมากขึ้นช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการผ่อนชำระที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ย 0% ต่อปีสำหรับ3เดือนแรกสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ 1,500,000 บาทขึ้นไปนะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีอยู่ที่ 2.85% ต่อปีผ่อนสบายสูงสุด30 ปียื่นกู้ได้ตั้งแต่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึง 15 ตุลาคม 2568 อนุมัติแล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญาภายใน 15 พฤศจิกายนนะครับถามว่าที่ไหนที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับแล้วก็ที่แอป MyMo นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th GSB Contact Center 1115 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับวันนี้มอบเป็นร่มพับได้ขนาดพกพาจำนวน1รางวัลนะครับตอบคำถามใน Facebook Live นะครับคำถามก็ง่ายๆครับถามว่าธนาคารออมสินเนี่ยที่เขาเชิญชวนออมเงินกับเงินกับสลากออมสินประเภท2ปี ทั้งแบบใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลหน่วยละ100บาทเมื่อวานนี้ถามไปแล้วหน่วยละ100บาทแต่รางวัลที่1ครับ ของสลากออมสินประเภท2ปีเนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่ นะวันนี้ผมไม่ให้ข้อมูลให้คุณผู้ฟังลองไปหากันเองบ้างนะ ดูหน่อยซิว่าความพยายามเป็นยังไงกันบ้าง ก็ไปตอบคำถามกันใน Facebook Live นะครับ ผู้โชคดีนะเมื่อวานนี้คุณสุทธิพงศ์จากกรุงเทพมหานครนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะ ก็เป็นเรื่องของข่าวต่างๆที่นำมาฝากช่วงแรกนะเดี๋ยวคุยกับทางเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสของศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับคุณทัศวรรณขาวอุปถัมภ์นะฮะเรื่องของอินโดนีเซียสวัสดีครับคุณทัศวรรณครับ
สวัสดีค่ะ คุณณัฐพงศ์
โอ้อินโดนีเซียเกิดอะไรขึ้นทำไม เห็นพักหลังนี่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนี่ติดติดกันเลยนะรอบสองรอบเนี่ยฮะ
ค่ะ ก็หลักๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าทางธนาคารกลางเขาเนี่ยค่ะ ก็ต้องการจะปรับลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจรับมือกับเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัวตอนนี้นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้มีเรื่องสงครามภาษีของทรัมป์นะคะ ก็แน่นอนว่ามันกระทบไปทั่วโลกรวมทั้งอินโดนีเซียด้วยและอีกด้านหนึ่งก็คือเศรษฐกิจภายในของตัวอินโดนีเซียตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเปราะบางค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลดดอกเบี้ยไว้ก่อนก็กระตุ้นไว้ก่อนนะคะ
มันจะส่งผลยังไงเวลาที่ลดดอกเบี้ยเนี่ยบางทีเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคือคุณผู้ฟังบางท่านนะคือใครที่ตามเศรษฐกิจเขาคงพอทราบว่าดอกเบี้ยลดลงนะมันก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงนะแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาโดยตรงหรือว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนทั่วไปโดยตรงไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันส่งผลเหมือนกันส่งผ่านไปถึงประชาชนทั่วไป
ค่ะมันก็ส่งผ่านไปหลายๆด้านนะคะจริงๆทั้งภาคประชาชนและภาคธุรกิจเนี่ยก็น่าจะได้อานิสงส์นี้ไปด้วยเต็มๆนะคะอย่างเช่นถ้าในภาคธุรกิจเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจเราก็ต้องมีการกู้ยืมเงินจากธนาคารใช่ไหมคะ
อืม
พอลดดอกเบี้ยปุ๊บอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็ต่ำลงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนด้านการกู้ยืมก็ต่ำลงเราก็มีเงินที่จะไปใช้จ่ายหมุนเวียนในภาคธุรกิจมากขึ้นในด้านภาคการลงทุนเนี่ยก็เช่นภาคประชาชนนี่ก็เช่นกันนะคะก็จะได้มีเงินหมุนเวียนไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของได้มากขึ้นคือธุรกิจเนี่ยพอมีต้นทุนที่ต่ำลงก็ผลิตและขายของได้ในราคาต่ำลงผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยซื้อของได้ราคาที่ถูกลงด้วยอะค่ะ
อืมอืม
ก็คืออันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ใน รอบด้านนะคะ
ครับ
ทั้งตัวเราแล้วก็ธุรกิจ
นอกเหนือจากเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจนะปัจจัยภายในประเทศเนี่ยอะไรของทางอินโดนีเซียมันมีเหตุผลอื่นไหมที่ทำให้ ไออัตราไอการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่าธนาคารกลางของอินโดนีเซียเนี่ยเขาลดดอกเบี้ยลงมา ผมไม่แน่ใจนะเคยสูงสุดนี่อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่6กว่าไหม6
ใช่6กว่าค่ะ
6 กว่าๆนะ
จริงๆปีนี้เนี่ยใช่6กว่าๆเลยค่ะก็คือปีนี้เนี่ยเขาลดมาต้อง เรียกได้ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมาประมาณวีคก่อนๆเนี่ยลดเป็นครั้งที่4ในรอบปีก็ครั้งละ 0.25 ตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วประมาณ 1% นะคะตอนนี้อยู่ที่ 5% จริงๆแล้วเนี่ย นอกจากจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็คือเตรียมพร้อมไว้รับมือกับการชะลอตัวในภาคการบริโภคในประเทศคือจริงๆแล้วเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยเขาพึ่งพาการบริโภคค่อนข้างเยอะค่ะ 50-60% ของ GDP เลยทีเดียวแต่ GDP แต่ภาคการบริโภคเนี่ยมันค่อนข้างแผ่วอย่างมากเขาก็แบบต้องการจะกระตุ้นภาคการบริโภคผ่านการนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ต้องการแบบเตรียมรับมือกับภาษีของทรัมป์และอีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่ส่งผลทำให้เศรษฐกิจของอินโดนีเซียเนี่ยชะลอลงในช่วงหลังๆเนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่าทราบไปหรือเปล่าว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขามีทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็พึ่งพารายได้จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่น แร่นิกเกิลแร่ธาตุต่างๆรวมถึงปาล์มน้ำมันและยางพาราสินค้าเหล่านี้นะคะถ้าลองหลับตาและนึกภาพดูเนี่ยตอนนี้ราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ในขาลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะก็ลดลงมาเรื่อยๆ ไอ้การลดลงมาเนี่ยค่ะก็ตีกลับมาเป็นรายได้ภาคธุรกิจก็ต่ำลงด้วยรายได้ของประเทศก็ต่ำลงด้วยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ทำให้ GDP ของประเทศก็ลดลงด้วยค่ะอันนี้ก็คือ
อืม
มันเป็นปัจจัยหลายๆด้านที่มันกระทบข้างในแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็อยากจะทำให้ทำยังไงดีนะเศรษฐกิจของประเทศโตได้ตามเป้าหมายเพราะเขาจริงๆแล้วตลอดรัฐบาลของปราโบโวเนี่ยค่ะเขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะโตให้ได้ถึง 8% แต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึงนะคะยังอยู่ที่ประมาณ 5% ในปีแรกก็ถือได้ว่าค่อนข้างยากนิดนึงก็เจอความท้าทายอย่างเยอะรอบด้านเลยในอินโดนีเซียขณะนี้
อืม อืมของไตรมาสที่2ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ5หรือ 5.5%ใช่ไหม
5.12 ค่ะ
เออ5.1
จริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเลยอะค่ะอินโดนีเซียโตสูงสูงมากเลยเกินกว่า5ไปอยู่ที่8จริงๆไอ้ 8% เนี่ยมันไม่ใช่ภาพฝันนะคะ 8% เนี่ยมันเคยอินโดนีเซียเคยทำได้แต่ทำได้เมื่อประมาณ30กว่าปีก่อน
เออ
แล้วมันก็ลดลงมาเรื่อยๆแล้วเขาก็จะโตเสถียรอยู่ที่ 5% ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ 5% ค่ะแล้วเมื่อตอนไตรมาส1เนี่ยคือ 4.9 ไตรมาส2คือ 5.1 ก็เห็นไหมคะว่ามันแบบทรงๆอยู่เท่านี้มันไม่ไปไหนสักทีเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่าง
อืม
เพื่อที่จะให้ขยับขึ้นไปให้ได้ ก็ครึ่งหลังเนี่ยมันก็ยังมีความท้าทายอีกมากอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ภาษีทรัมป์ก็ได้ปรับขึ้นไปแล้วเป็นที่ 19% อันเนี้ย
ครับ
ครึ่งหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งหลังเนี่ย GDP ของอินโดนีเซียเนี่ยมันคงโตได้ไม่มากค่ะอาจจะไม่ถึง5ด้วยซ้ำไปทั้งปีรวมๆแล้วเนี่ย 5% ก็ถือว่าเก่งเก่งมากแล้วสำหรับประเทศนี้นะคะ
อืม อืมอืมเทียบกับบ้านเราคงคล้ายๆกันไหมว่าศักยภาพการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของอินโดนีเซียอยู่ประมาณสัก5%บ้านเราอยู่ประมาณสัก2% 3%อะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าฟังอย่างนี้คือเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ คือถ้าเทียบกันก็คงจะเทียบกันไม่ได้สักทีเดียวคือตอนนี้ไทยน่าจะประมาณ1กว่าที่คาดการณ์กันไว้นะคะก็หลายปัจจัยเลยทีเดียวแต่ว่าโครงสร้างเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศเนี่ยมันต่างกันอย่างอินโดเนี่ยโตได้ด้วย
ครับ
consumption การบริโภคในประเทศ
อืม
50% แล้วก็ส่งออกแค่ 20% ใช่ค่ะของเราโตได้ส่งออกท่องเที่ยวประมาณ
ของเรานี่โตด้วยส่งออก
70% เลยทีเดียว consumption เนี่ยน้อยมาก เห็นไหมคะมันมีความต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างประเทศไทยก็จะมีได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกอ่ะง่ายกว่า
อืม
อินโดนีเซียก็กระทบเหมือนกันแต่ด้วยความที่เขาเพิ่งส่งออก ไม่เยอะนักผลกระทบก็จะไม่หนักมากแต่ว่าอินโดเนี่ยเขาก็เน้น
ครับ
consumption เน้นการลงทุนที่ไหลเข้ามาในประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากให้มันโตได้จริงๆโตได้มากๆเนี่ยมันก็ต้องเน้นที่รัฐบาลอัดเงินเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจภายในแล้วเดี๋ยวก็จะโตได้
อืม
แต่ของเราบ้านเราเนี่ยต้อง ถึงแม้จะอัดเงินเข้าไปแต่ภายนอกเนี่ยมันกระทบแรงกว่า
อืมอืมอืมเอ๊ะแต่ดูเหมือนคือเท่าที่ผมตามของอินโดนีเซียเนี่ยคือช่วงหลังๆเนี่ยไอการลงทุนของเขาค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะถ้าในกลุ่มของยานยนต์เนี่ยคือทิศทางเหมือนบ้านเราเลย คือเขาก็
ค่ะ
ยานยนต์เขาก็เป็นจะเป็นดีทรอยต์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกันนี่แหละนะบางรุ่นเนี่ยของเราต้องนำเข้าจากอินโดนีเซียลายผลิตอยู่ที่นู่นถูกไหมฮะอย่างอินโนวาอย่างเงี้ยลายผลิตอยู่ที่อินโดนีเซีย
ใช่ค่ะ
นะผมไม่แน่ใจว่าวีลอสอะไรนี่อยู่ด้วยหรือเปล่าของโตโยต้ามันจะมีอยู่ประมาณสัก3-4รุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อันหลังนี่ก็คือ
ค่ะ
EV ก็ไปที่อินโดนีเซียก็พอสมควรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเทรนด์รถยนต์เทรนด์รถ EV เนี่ยมันเป็นเทรนด์โลกอะนะคะ แล้วประเทศที่ผลิตได้มันก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเทศ อย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขาอาจจะมีต้นทุนที่ดีหน่อย คือเขามีทรัพยากรแร่ธาตุค่อนข้างเยอะ
อืม
อยากจะผลิตอะไร คือรถยนต์เนี่ยมันต้องใช้เหล็ก ใช้นู่นนี่นั่นเยอะ ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยมีค่อนข้างพร้อม แต่ว่าขณะเดียวกัน supply chain ของเขาที่จะผลิตรถยนต์ได้เนี่ย ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอาจจะยังสู้ไทยไม่ได้ แต่ แล้วนอกจากนี้ค่ะ พฤติกรรมการบริโภคของแต่ละฝั่งก็ไม่เหมือนกัน อินโดเขาเป็นประเทศอิสลามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวเขาจะใหญ่
ครับ
รถที่เขาใช้ก็จะเป็นรถใหญ่
อืมอืม
นึกภาพตามนะคะ เป็นรถใหญ่จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรายการผลิตรถใหญ่ก็จะไปอยู่ที่อินโด ส่วนรายการผลิตรถครอบครัวขนาดเล็กเนี่ยมันก็จะอยู่บ้านเรา เพราะบ้านเราจะแบบครอบครัวไซส์จะประมาณ 3-4 คน แต่อินโดนีเซียอาจจะ 4 5 6 7 คนขึ้นไป
อา
อันนี้เรื่องโครงสร้างการผลิตมันก็จะต่างกันแล้วนะคะ
อ๋อ
แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงรถยนต์ EV เนี่ย คือ EV เนี่ยมันต้องใช้แบตเตอรี่ EV ใช่ไหมคะซึ่งแร่นิกเกิลเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นแต้มต่อของอินโดเลย
อา
อินโดมีเป็นแหล่ง supply แร่นิกเกิลลำดับต้นๆของโลกเลย ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ1 2 3เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขายังไม่สามารถขุดและผลิตออกมาใช้ได้เยอะอันนี้แหละค่ะก็เป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยบูมแล้วก็เข้าไปใช้นิกเกิลเพื่อต่อยอดมา ผลิตรถยนต์ EV ประกอบกับที่ว่ารัฐบาลก็เห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะเพราะว่าให้การสนับสนุน EV แล้วก็สนับสนุนการผลิตแร่นิกเกิลแปรรูปมาเป็น EV แต่ คือช่วงแรกๆเนี่ย EV บูมนิกเกิลก็บูมแต่ตอนนี้มันเป็นมีการผลิตในรูปแบบใหม่ค่ะที่แบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องใช้นิกเกิลก็ได้คือใช้นิกเกิลในสัดส่วนที่ลดลง
ครับ
อันนี้แหละค่ะก็จะเป็นจุดเปราะบางที่ว่าเอ๊ะในระยะข้างหน้าเนี่ยรถ EV เนี่ยมันจะไปใช้ไส้ แบตเตอรี่เนี่ยแบบไหนดี
อืมอืมอืม
ถ้าสมมติยังนิกเกิลอยู่อินโดนีเซียก็ต้องอยู่ในใจเป็นลำดับแรกๆของนักลงทุนเลยแต่ถ้าเป็นที่อื่นเป็นใช้แร่อย่างอื่นเนี่ยก็อาจจะไป ที่อื่นได้เช่นกันเนี่ยอาจจะไปยังอยู่ที่จีนหรือเปล่าไทยเวียดนามอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปค่ะ
อืมก็คือถ้าฟังอย่างนี้แล้ว เศรษฐกิจในอินโดนีเซียเนี่ยนะการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่เราเห็นประมาณสัก5%เนี่ยมันก็ยังมีความเปราะบางใช่ไหมสำหรับปี2568
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ความเปราะบางหลักๆเลยเนี่ย หนึ่งเรื่องการส่งออกก็มีบางส่วนที่มันจะทำให้ผันผวนแล้วก็อาจจะส่งผลต่อค่าเงินการผลิตในประเทศแต่หลักๆเนี่ยมองว่ามันมาจาก consumption ในประเทศที่เขา มีความเหลื่อมล้ำกันค่อนข้างสูงอะค่ะ
อืม
ประชากรก็มีรายได้น้อยคืออยากจะซื้ออยากจะจับจ่ายทำเพื่อให้เศรษฐกิจหรือ การบริโภคในประเทศนี้โตแต่มันก็ทำได้ไม่เต็มที่เพราะคนไม่มีเงินอันนี้เนี่ยเป็นจุดอ่อนของประเทศนี้เลยว่าถ้าอยากให้ประเทศนี้โตได้จริงๆเนี่ยทำยังไงให้ consumption มันโตได้แบบ คนมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแบบยั่งยืนด้วยอะค่ะ อันนี้คือทำไม่ได้สักทีแล้วตลอดเวลาเนี่ยเวลา consumption โตในโครงสร้าง GDP นะคะช่วงที่โตคือเป็นช่วงที่รัฐบาลเนี่ยให้เงินอุดหนุนลงไป
อืม
อุดหนุนปุ๊บ GDP consumption growth แต่พอหยุดนโยบายนี้ปุ๊บกลับมาเท่าเดิม อันนี้แหละค่ะเป็นความเปราะบางที่อินโดนีเซียเนี่ยต้องหาทางแก้ไข
อืม
ซึ่งก็เข้าใจว่ารัฐบาลเขาก็รู้ปัญหาตรงนี้เนาะแต่ก็ยังพยายามอยู่ทำไม่ได้สักที
ครับก็คือถ้าอย่างนี้เขาก็ต้องใช้นโยบายการคลังควบคู่ไปด้วยนอกเหนือจากเรื่องของลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็คือใช้นโยบายการเงินถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเขาก็มีให้
เขาก็มีแจกเหมือนเรานะ
นโยบายช่วยเหลืออยู่ใช่มีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการแจกเงินลดค่าข้าวค่าอาหารแจกข้าวแต่มันไม่ใช่นโยบายที่จะทำให้คนแบบมีความรู้มีการผลิตมีอะไรที่แบบ
เออ
ยกระดับคุณภาพชีวิตได้แบบ ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้แบบจริงๆอะค่ะอันนี้คือต้องรอติดตามว่าเขาจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ
ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองไหมฮะว่าที่อินโดนีเซียปีนี้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาแล้วเนี่ย 1%เนี่ยนะ4รอบเนี่ย ระยะเวลาที่เหลือมันเหลือประมาณสัก 3-4 เดือนเนี่ยเขาจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเขายังมีรูมที่สามารถที่จะลดได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรของเขาได้อีกมากน้อยแค่ไหนไหมฮะ
ก็ยังมีรูมอยู่อีกค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อเขาก็ยังค่อนข้างต่ำและอยู่ในระดับที่ควบคุมได้นะคะการประชุมคณะกรรมการดอกเบี้ยของเขาเนี่ยอีก4ครั้งเนี่ยเรามองว่าเขาน่าจะลดอีกอย่างน้อย1ครั้งแล้ววัฏจักรการลดเนี่ยก็อาจจะต่อเนื่องถึงครึ่งปีหน้าก็คืออาจจะลด1-2ครั้งในตั้งแต่ช่วงที่เหลือของปีไปถึงครึ่งปีหน้าก็ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ตอนนี้มันมีเรื่องของเฟดที่เขาเตรียมจะลดดอกเบี้ยด้วยถ้าเฟดลดก็มีโอกาสมากขึ้นที่ ธนาคารกลางอินโดเขาจะลดตามไปด้วยค่ะ
อืมอืมอืม เฟดนี่เขาเฟดประชุมเมื่อไหร่ฮะโทษที
เดือนตุลากันยาค่ะเดือนกันยา
กันยาเนาะกันยาเนาะเดือนกันยายน
ใช่ค่ะเดือนกันยา
ที่พาเวลซึ่งมาออกหลังสุดนี่ก็พูดเหมือนทำท่าว่าจะยังไงก็จะลดนะ
ค่ะก็มีความเป็นไปได้ถ้าเขาลดเนี่ยอินโดนีเซียอาจจะตามลดลงไปอีกเพราะว่าอินโดนีเซียยังมี room ค่อนข้างมากดอกเบี้ยเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่เลย5
อืม
อาจจะลดได้ถึงลงไปต่ำ4
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่มาอัปเดตข้อมูลของอินโดนีเซียให้เราฟังกันนะครับขอบพระคุณนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสนะของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคุณทัศวรรณ ขาวอุปถัมภ์นะก็มาอัปเดตข้อมูลนะอย่างน้อยๆเนี่ยคุณผู้ฟังที่ตามนะจะได้รู้ว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาเป็นยังไงนะทางอินโดนีเซียที่เขาลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ลงเนี่ยนะตอนนี้อยู่ที่ 5% นะบ้านเรานี่อยู่1กว่าๆนะ 1.5 นะครับของเขาอยู่ที่ 5% นะเพราะฉะนั้นไอ้ policy spread เนี่ยนะถ้าดูจริงๆอินโดนีเซียเขายังโอ้โหยังมีอยู่เยอะนะบ้านเรานี่น้อยลงไปทุกทีนะครับอ่ะแต่ว่าปัญหานะโครงสร้างทางเศรษฐกิจของสองประเทศมีความแตกต่างกันบ้านเราอาจจะพึ่งพาเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยวมากนะแต่ว่าสัดส่วนของอินโดนีเซียเนี่ยจะเป็นเรื่องของการบริโภคภายในประเทศนะหรือว่าพึ่งพาการบริโภคเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะของเรานี่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 30% มั้งนะสำหรับเรื่องของพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศนะครับอ่ะก็ ช่วงหน้านะช่วงที่2นะฮะรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะเดี๋ยวจะมาดูซะหน่อยนะเวลาที่ไม่มีสตุ้งสตางค์เนี่ยถ้าจะต้องไปกู้เงินเนี่ยนะควรจะมีหลักคิดยังไงมีวิธีคิดอย่างไร ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะไม่ใช่ว่าเอาแค่โอ้โหมีความอยากอย่างเดียวเลย นะอยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่ปุ๊บเราจะลุยกู้อย่างเดียวอย่างนี้มันถูกต้องไหมมันถูกต้องไหมเดี๋ยวมาติดตามช่วงหน้าครับ